นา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  คนคนคน
สำเพ็งตื่นขึ้นตั้งแต่เช้านะครับแต่ว่าอาเหล่าแปะนั้นตื่นเช้ากว่าสำเพ็งครับ งานที่ชายชราวัย เก้าสิบสอง ปีคนนี้ยึดเป็นอาชีพมาตั้งแต่อายุ สิบห้า นะครับนั่นก็คือการรับจ้างส่งของรับของให้กับร้านค้าในละแวกนี้นะครับเป็นงานที่ทำมานานกว่า แปดสิบ ปีแล้วนะครับเรียกว่าทำกันมาตั้งแต่บางร้านนี่เจ้าของกิจการยังเป็นคนรุ่นปู่อยู่ตอนนี้กิจการต่างๆก็ถูกส่งทอดมาสู่คนรุ่นหลานแล้วนะครับทำมาตั้งแต่ค่าจ้างขนของเที่ยวละราคา สาม สตางค์จนตอนนี้ราคาเที่ยวละประมาณ สามสิบ บาทแล้วนะครับแต่ว่าอาแปะก็ยังมาทำงานทุกวันนะครับยกเว้นวันอาทิตย์วันเดียวเท่านั้นเอง
เดี๋ยวนี้ใครๆก็รู้จักเขาเขาอยู่นี่มาตั้งแต่ เจ็ดสิบกว่าปีแล้วอ่ะเขาบอก
ตั้งกาตั้งกาแปะเป็นหนุ่มๆตั้งกาว่าเป็นเด็ก
แล้วเท่าแก่
โอ้ยก็ตั้งแต่ป้ามาอยู่นี่อ่ะตั้งแต่สาวๆเขาเป็นเพื่อนอากงไง เออตั้งแต่อากงขายของแล้วก็รับจ้างอากงไปส่งอย่างเงี้ย
อ๋อ
แข็งแรงค่ะ เนี่ยยังยกของได้อยู่เลย
อืมอาแปะเขามารับของที่ร้านบ่อยไหมคะ
ประจำค่ะ
เป็นประจำใช่ไหมคะ
เกือบทุกวัน เหลือรู้สึกเหลือเขาคันหรือสองคันเองแถวนี้
อืม
ชอบแหย่กับเด็กอยู่เรื่อย อารมณ์ดี
ถามแห่แห่แปะเล่าให้ฟังหน่อยว่าสมัยก่อนสมัยก่อนมาอยู่แถวเนี้ยแถวนี้เป็นยังไงบ้าง
无无人查某也无，老兄也无，你去过老兄，了啊兄做工课，做做我做工课，徛徛徛会，
แบบว่าเป็นกรรมกรอ่ะสมัยก่อนมาใหม่ๆมีแต่พวกนี้ไง
了了了了了无。
แปะมาจากแปะมาจากเมืองจีนตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
我我妈这国这国妈你也知，
เจ็ดขวบ
阿祖这国
อืม
七岁，
ชิคหวยอ่ะ
嗯。
แล้วแปะ
也无也无卖使讲经哦，
เหรอ
下个做药的。
อ๋อ <laughs> แปะแล้วแปะเราแปะมาไงนั่งเรือมาเหรอครับ
นั่งเดียว
ตอนแปะมาถึงนี่แปะมาถึงที่นี่รัชกาลที่เท่าไหร่
ลักเชื้อ ลักลักเชื้อว่า
อ๋อรัชกาลที่หกอ่า
三三个湾啊，我三个湾啊，
โอ้สามรัชกาลแล้ว
对对六对对对
เจ็ด
八啊对七对八，
แปด ตัวเก้าแล้ว
啊这对九了。
ตัวเก้าแล้วโอ้นี่ก็กล่าวว่าอยู่ที่นี่อยู่เมืองไทยมาสี่รัชกาลแล้วนะครับเออ
อืม
เราตอนแปะจากเมืองจีนมาเมืองไทยอ่ะหรือเราแปะเราแปะมาจากนั่งเหรอหรือแปะมากับพี่น้องคนอื่นๆ
嗯，那去啊，这个伊按我嘛。
อุ้มมา
อุ้มมาอ๋ออาเจกอุ้มมาก็คืออาอุ้มมา
อืม เอออาอุ้มมา
อืม ครับ
อุ้มมาแล้วก็อาก็เลี้ยง เลี้ยงก็อยู่กับเขาก็ช่วยงานเขาร้านก็ร้านอาเจกเขาอ่ะส่งถ่านเป็นยุ้งถ่าน
啊，咩较想要就乌喷鬼哦，我妹啊，就想要乌，
อ๋อ ครับ
该挂一个老，
<laughs>
手就扶扶起，保护该面啊，扶严正严好够了，
อ๋อ
当成一团。
ก็บอกว่า
เราเราแปะบอกก็มาแรกๆนี่ก็มาช่วยอาเจกทำถ่านใช่ไหมครับบอกว่าตอนนั้นทำ
เราเขาเลี้ยงต่อเขาเลี้ยงนี่
อ๋อครับ
เขาเลี้ยงก็อยู่กับเขาอ่ะ
ตอนทำถ่านที่แบบตัวดำหมดเลย
เออ
ฝุ่นเยอะ
连在团，连我连连我在皮亚太尾啊，
อืม
当晚来才连到皮亚太去啦。
แล้วก็เข็นไปเนี่ยเรียนแข่งไปในสี่ห้าใบใหญ่ๆ
他们去搞嘛，你也长。
จากวรจักรแล้วก็เข็นไปถึงเพียไทยแล้วก็
ถึงพญาไท
ตำซอยตำตำซอยตำก่อนก็ถามว่าเอาฐานไหมเอาฐานไหมอย่างนี้แหละขายจนนะตัวดำๆเลยว่าขออาจจะไม่เอาแล้วว่าตัวว่าดำๆว่าไม่เอาแล้วโอ้ยไปขอไปอยู่ที่อื่นได้ไหมอาจจะว่าเขาตามใจอิสระ
当然了嘛，我就是来来搞你做这个，
ที่เนี่ย
เราจะสาเนี่ยมาถึง
佢佢啊，茶江当人送人，做六张当人送人送两
อ๋อ ฮะ
อืมเออไปเป็นลูกจ้างที่
三年，
เป็น
两三年
ท่าเตียนไม่หกไปได้ไปที่ท่าเตียนไปทำงานให้เขาประมาณสองสามปี
送人啊。我们看讲有了人了，
อืม
แล้วก็สองสามปีไปส่งไข่
我这老鬼啊，无了啊，
อ๋อ
แล้วก็มาส่งไข่แล้วก็มาแล้วก็แล้วก็มานี่เลย
了啊，了啊。
ตอนเราแปะจับงูหวยนะ รถรถคันนี้แปะขนอะไรอ่ะส่งอะไร
送也是送杂货，
ส่งทุกอย่างเลยเหรอ
ทุกอย่าง
你哦送你来，
เออชนิด
ทุกอย่างอืมเอาแล้วเอาไปส่งที่ไหนอะครับ
送ที่ไหนที่ไหนก็ส่งได้
ที่ไหนที่ไหนก็ไป
เหรอ อ๋อใครจ้าง
หนังรักว่าก็ไปละ
ไปมัง
โอ้ไปบางรักเลยเหรอ
ใส่อ๋อใส่มาไม่มีไม่ใส่มาไม่มีขี้
ไม่มีรถเยอะ
ไม่มีอ่าขี้ชา
นี่บอบอเชียร์นะ
เออไม่มีรถกระบะ
ไม่มี
สมัยก่อนนี่บอเชียร์นี่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ลูกเล็ก
รถกระบะ
อืม
รถเจ๊กอ่ารถลากเหรอ
นั่งตัวนั่งตัว
สมัยก่อนนี่สมัยก่อนนี่รถลาไม่เยอะอย่างนี้นะครับสมัยก่อนถ้ามีก็เป็นแค่รถรถแบบเรียกว่ารถเจ๊กคือรถรถรถลากที่
ไม่มีไม่มีไม่มี โอ้โห
要
มีคนลาก
ลากลาก
三个
แล้วคนนั่งได้ทีละสองคน
去搞啦。
นี่เรื่องรางจีอ่ะการนั่งซื้อหวยอ่ะตาจิตตัวเดียวจีกุยตัง
เอออยู่
我这罗沙罗这两三两三个当点。
สองสามสองสามตังเองเนาะ ขนสมัยก่อนเรียกว่าสมัยก่อนไปขนของรอบแล้วได้ทีละสองสามตังเอง
ใช่ ใช่ รถคันนี้นะทุก
ข้าว
啊，出口
เข้าทีหนึ่งนะเป็นพันเกือบเป็นพันโลอ่ะสาม
从从上卖呀。
สาม
บางไม้สามสี่กระสอบ
อ่าซาซีบี้ซาซีบี้ไหม
哦，三四啊，三四街啊。
ใช่ ไอ้กระสอบข้าวหนึ่งกระสอบหนึ่งมันร้อยโล
เออ แปะแล้วแล้วตั้งแต่อายุสิบห้าเนี่ยแปะไม่ได้ไปทำไม่ได้ไปทำอย่างอื่นเลยเนาะอยู่ที่นี่ตลอดเลยเนาะ
เออสามจุนี่
เนาะ
เออสามจุนี่ 我咱做呢，只要老辈人啊，在去教啊，
พวกรุ่นเก่าๆอาจจะรู้จักกันหมด
讲教啊，卖卖米了，卖米了，卖米了，
อ๋อ
ไม่มี
นี่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนี้อาอาเพลงอิ่วแปะไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ
卖米了。
หมดแล้วเหรอ เมื่อกี้เพิ่งมีร้านแถวๆนี้จ้างให้เราแปะไปส่งของนะครับเดี๋ยวเราจะตามมาเราแปะไปดูนะครับว่าฝีไม้ลายมือในการขับรถสามล้อซอกซอนไปตามซอกซอยของชายวัย เก้าสิบสอง ปีนี่ ยังแข็งแรงอยู่หรือเปล่านะครับ
กำลังเลียจิ้งสมก็เหลือ อ่าไปเอ้ย หน้าหนาวหน้าร้อนขับเชี่ยลูกเดียวเออ
เราแปะแล้วคนแล้วคนเยอะๆแล้วเดนคนเยอะๆแล้วไปได้ยังไงอ่ะเนี่ยไม่มุดไปตามทางได้ยังไงอ่ะ
哦，你单汤者，到山啊，加去去卖米卖米入钱卖米卖米入钱这啊，加都是是爱爱，
เดี๋ยวนี้ขี่ยากเนาะ
这是咱吧。
ลำบากเนาะอืม
เจอวัยรุ่นแล้ว
要买那个嘛，那么，啊爸，你个嘛大啊，无系啊，无个当做，我无啊计较，打复杂个。
อ่ะรถเป็นไรอ่ะ
ล้อมันยางมันรั่ว
เอียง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 เข้า
มันเสียเหรอ
เอียงเข้า
ไม่ยางมัน
ตำนานการสร้างเนื้อสร้างตัวของเจ้าสัวหลายๆคนมักจะเริ่มต้นขึ้นจากการทำงานหนักนะครับบางคนเริ่มต้นขึ้นจากการเป็นกูลีเป็นจับกังแบกของเป็นคนลากรถเป็นการทำงานที่อาบเหงื่อต่างน้ำ ชีวิตของเราแปะก็เริ่มต้นขึ้นเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าเราแปะจะไม่สามารถสร้างตำนานเสือผืนหมอนใบกลายเป็นเจ้าสัวกลายเป็นเจ้าของกิจการร่ำรวยเช่นเดียวกับเจ้าสัวคนอื่นๆที่สร้างธุรกิจของตนเองในย่านนี้นะครับแต่ความขยันมัธยัสถ์อดทนกล้าที่จะสู้งานหนักของเราแปะก็ทำให้ชาวจีนพ้นทะเลคนนี้สามารถที่จะหยั่งรากฝังชีวิตของตนเองบนผืนดินแห่งใหม่ได้อย่างภาคภูมิและที่สำคัญยังสามารถเลี้ยงดูครอบครัวของตนเองให้เติบโตขึ้นมาได้อย่างไม่อดอยาก